ข้อห้ามสำคัญที่หมอย้ำนักย้ำหนาสำหรับคนที่ป่วยด้วยโรคนี้คือ ห้ามตากแดด ยังคุยกันเล่นๆในบ้านว่า แสงแดดดูดวิญญาณมีอยู่จริง จะออกจากบ้านทีเนี่ยอุปกรณ์ต้องครบ เราใส่เสื้อกัน UV มาหลายปี แล้วก็ต้องทาครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกาย เพราะฉะนั้นจะออกไปเจอแดดทีก็ห่อกันมิดชิด ถ้าไปตากแดดมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะปวดตามข้อปวดไปทั้งตัวเลย นอนไม่มีแรง เรียกได้ว่านอนกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะ พานไปสู่อาการโรคกำเริบได้ด้วย ก็จะมีเพื่อนหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเราไม่ออกจากบ้านเลย นี่แหละสาเหตุ ช่วงหลังๆพออาการเริ่มดีขึ้น ก็เริ่มมีออกจากบ้านบ้าง แต่ก็จะรีบ คนในบ้านเป็นอันรู้กันว่าตรงไหนร้อนแม่จะอยู่ได้ไม่นาน ก็ปรับตัวกันตามเงื่อนไขในชีวิตนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันกับมันได้ นี่น่าจะเป็นการไปเที่ยวทะเลในรอบหลายปีมากๆ แต่เป็นการไปทะเลตามเงื่อนไขที่เราไปได้นะ ก็เน้นชมวิวในร่มเป็นหลักนั่นแหละ จะไปก็ออกเช้าหน่อยตอนที่แดดยังไม่แรง อยู่ในรถก็ห่อตัวเองให้มิดชิด เห็นไหมรักษาไม่หายก็สุขใจได้นะ แค่ยอมรับและปรับตัวไปตามเงื่อนไขในชีวิตของเรา เราก็มีความสุขในแบบของเราได้แหละ